ศึกระหว่างสองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ที่แฟนบอลทั่วโลกต่างจับตามองจบลงด้วยผลการแข่งขัน ที่ต้องบอกว่า พลิกความคาดหมาย แมนเชสเตอร์ซิตี้โชว์ฟอร์มสุดโหดในบ้านของตัวเองไล่ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบหมดรูป 3-0 เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่แฟนบอลรอติดขอบจอเมื่อแมนซิตี้เปิดสนามรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกดาร์บี้แมตช์แห่งเกาะอังกฤษนาทีที่ 18 ฟีลโฟเดนสร้างเสียงให้กระหึ่ม ทั้งสนามหลังโหม่งลูกเปิดเข้าไปตรงตาข่าย ให้เจ้าถิ่นออกนำก่อน 1-0 ครึ่ง หลังแม้ยูไนเต็ดจะพยายามเปิดเกมรุกหวังแก้สถานการณ์แต่กลับเป็นเออร์ลิ่งฮาแลนด์กองหน้าทีมชาติ นอร์เวย์ที่ระเบิดฟอร์มต่อเนื่องซัดคนเดียว 2 ประตูซ้อน ในนาทีที่ 53 และ 69 ส่งแมนซิตี้หนีห่างชนิดสุดกู่ ผลการแข่งขันนัดนี้ส่งผลให้เรือใบสีฟ้าขยับคะแนนขึ้นเป็น 6 แต้ม จาก 4 เกมขึ้นมาอยู่อันดับ 8 ของตารางด้านแมนยูไนเต็ดมีเพียง 4 คะแนนจาก 4 นัด ร่วงไปอยู่ที่ 14 ตรงนี้แหละที่แฟนผีแดงหลายคนน่าจะอยากเปิดใจคุยว่าอะไรที่ทำให้ทีมรักของพวกเขาประสบปัญหาแบบนี้ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นคู่ไฮไลท์อีกหนึ่งแมตช์ลิเวอร์พูลบุกเยือนเบิร์นลีย์ก่อนจะคว้า3คะแนนสำคัญไปแบบสุดระทึกจากจุดโทษของโมฮาเหม็ดซาลาห์ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 92 ลิเวอร์พูลแรงต่อเนื่อง 4 นัด รวดเก็บ 12 แต้มเต็มนั่งแท่นจ่าฝูง พร้อมฟอร์มที่น่าตื่นตาตื่นใจ และนี่คือมุมที่แฟนบอลมักจะถกเถียงกันแมนยูไนเต็ดกำลังเผชิญปัญหาอะไรทั้งฟอร์มทีมเวิร์กหรือการวางแผน แล้วซิตี้จะแซงหงส์แดงได้ไหม ในฤดูกาลนี้ หรือจะมีทีมหืดขึ้นมาร่วมลุ้นแชมป์ สุดท้ายอยากถามแฟนฟุตบอลทุกคน คุณคิดอย่างไรกับยุทธศาสตร์ของแมนยูทีมใหญ่อีกทีมที่สะดุดต่อเนื่อง และใครคือทีมที่มีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกจริงๆในใจคุณ มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย